สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากนะครับ เมื่อได้ส่องสตอรี่ ไอ จี ของลิลามือเซตของทีมซาริเย่นะครับ เธอนะครับได้สอนเพียวกับบุ๋มบิ๋มให้รู้จักกับภาษาตุรกีนะครับ โดยเธอชูแก้ว ช้อน แล้วก็ให้เพียวบิ๋มนะครับ พูดเป็นภาษาตุรกีนะครับ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ และอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ ทั้งสามสาวก็จะลงสนามแข่งขันให้กับทีมซาริเย่แล้ว เรามาติดตามโมเมนต์ที่น่ารักกันเลยครับ
Get the material in Turkish, for example. Shut up. Shut up. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Tamam. And for example, you want to drink tea, but the waiter is too far, so. And you want to take also.